สุขภาพดีเริ่มต้นที่ชุมชน คือหลักคิดสำคัญที่ผมยึดมั่นในการทำงานในฐานะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ โดยเฉพาะในยุคที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยและอัตราการเกิดน้อย จึงต้องวางรากฐานที่มั่นคง ผ่านการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมที่เข้มแข็ง มีส่วนร่วมและยั่งยืน จากผลการสำรวจ IQ เด็กชั้นป.1 ในปี 2564 มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 97.85 จุด จึงมีความจำเป็นที่จะพัฒนาเด็กปฐมวัยอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เป็นเด็กเก่ง ดี แข็งแรง และมีสุข ให้ครอบคลุม 6 ช่วงชีวิต ตั้งแต่สร้างครอบครัวจนถึงอายุ 6 ปี ภาคีเครือข่ายบูรณาการขับเคลื่อน MOU กับ 13 หน่วยงานในจังหวัด ภายใต้สโลแกน เด็กอำนาจเจริญรุ่นใหม่ IQ เกิน 106 มีการประชุมขับเคลื่อนคณะกรรมการผ่านเวทีพชจ.พัฒนาศักยภาพแกนนำครูเครือข่ายตำบล เพื่อสร้างเสริมและเฝ้าระวังพัฒนาการเด็กในทุกตำบล สร้างการรับรู้ของชุมชน ผ่านกิจกรรม ผูกแขนฮับขวัญ ลูกฮักบ้านเฮา เพื่อกระตุ้นให้ชุมชนเห็นความสำคัญ พัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุจิตอาสา ปราชญ์ชาวบ้าน และอสมแม่ฮัก สนับสนุน 1 อำเภอ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก EF ต้นแบบ จัดตั้งกลุ่มไลน์เพื่อสื่อสารและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในระดับอำเภอ พัฒนาโปรแกรมคัดกรองพัฒนาการเด็ก DSPM อำนาจเจริญออนไลน์ ให้สอดคล้องกับพื้นที่ ออกเยี่ยมเสริมพลัง และกำกับติดตามผ่านเวทีพชอ ผลการดำเนินงานเกิดเครือข่ายการจัดการพัฒนาการเด็กครบทุกอำเภอ มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก EF ต้นแบบจำนวน 10 ตำบล มีเครือข่ายในการทำงานดังนี้ อสมแม่ฮัก ครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครูชั้นอนุบาล และครูชั้นป.1 เด็กปฐมวัยได้รับการคัดกรองร้อยละ 91.91 เด็กมีพัฒนาการสมวัยเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 72.16 เป็นร้อยละ 88.26 พบเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้า 10 ราย ได้รับการส่งต่อและรักษาอย่างเหมาะสมตามเกณฑ์ ขณะเดียวกัน ผู้สูงอายุในจังหวัดอำนาจเจริญมีมากถึงร้อยละ 18.85 จึงได้ขับเคลื่อนแนวคิดเมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงวัย เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีอายุยืนอย่างมีคุณภาพ โดยการอบรมถ่ายทอดแนวคิดเมืองที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุ พัฒนาเครือข่ายชมรม สร้างต้นแบบความเข้มแข็ง จัดมหกรรมเมืองที่เป็นมิตรต่อผู้สูงวัย เพื่อแลกเปลี่ยนแนวปฏิบัติที่ดีทุกอำเภอ ผลการดำเนินงานเกิดเมืองต้นแบบที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ 6 แห่ง และอยู่ระหว่างการประเมินอีก 32 แห่ง เทศบาลตำบลหัวตะพานได้รับการรับรองเป็นเมืองต้นแบบ เมืองที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุแห่งแรกของจังหวัดอำนาจเจริญ ผู้สูงอายุกว่า 3,600 คน ได้รับการส่งเสริมศักยภาพ และมีผู้สูงอายุต้นแบบ 35 คน ชมรมผู้สูงอายุได้รับการพัฒนาอย่างยั่งยืน 56 ชมรม ชุมชนเกิดความตระหนักในการออกแบบเมือง ให้ตอบสนองต่อผู้สูงวัย และต่อยอดสู่การขยายผลต่อไป ด้านการจัดการสิ่งปฏิกูล จังหวัดอำนาจเจริญ มีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับ และท่อน้ำดีสูง และอัตราพบพยาธิใบไม้ตับยังมีอยู่ต่อเนื่อง เพื่อตัดวงจรพยาธิและลดอัตราการเกิดโรค จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการสิ่งปฏิกูล ผ่านการก่อสร้างระบบบำบัดสิ่งปฏิกูล ที่ถูกสุขลักษณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยในปี 2565 คณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดมีมติขับเคลื่อนรถแมพ 5 ปี 5 ด้าน ในการพัฒนาระบบบำบัดสิ่งปฏิกูล ผ่านเวทีพชอ และพชต และร่วมประชาคมตำบลและหมู่บ้าน ส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเมินตามเกณฑ์ EHA 3002 ผลการดำเนินงาน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีระบบบำบัดสิ่งปฏิกูลเพิ่มขึ้นจากเดิม 3 แห่ง เป็น 7 แห่ง จากพื้นที่ 2 อำเภอ เป็น 4 อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผ่านการประเมินรับรอง EHA 3002 3 แห่ง ปัจจัยสู่ความสำเร็จเกิดการบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่าย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมวางแผน โดยการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่พื้นที่ พลังชุมชน และภาคประชาสังคม คือแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ให้จังหวัดอำนาจเจริญ ขอเป็นต้นแบบในการสร้างระบบสุขภาพ และสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เพื่ออนาคตของคนทุกช่วงวัย และชุมชน สุขภาวะที่แท้จริง